สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับก็ตามสไตล์ผมเลยนะครับพาเพื่อนๆมาทานกับร้านชุมชนชาวบ้านนะครับเพื่อนๆความอร่อยแบบจัดเต็มนะครับวันนี้ก็พามาที่ซอยวัดสังฆทานนะครับ ขับเข้ามาเรื่อยๆนะครับตามทางวิ่งเลยวัดตึกมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับซุ้มประตูหมู่บ้านใหญ่โตอย่างนี้นะครับเพื่อนๆในซอยนี้นะครับก็จะมีนี่ครับหมูปิ้ง ยายแอ๋วนะครับเจ้าเก่าขายมายาวนานนะครับที่ใช้เตาถ่านนะครับ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ปิ้งหมูปิ้งร้อนๆอย่างนี้ทุกๆวันนะครับขายแค่ช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆเปิดขายตั้งแต่6โมงเช้านะครับประมาณ8โมงก็หมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะครับ เมนูนะครับก็จะมีหมูย่างนะครับไก่ย่างนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปีก และเมนูตับนะครับและกึ๋นนะครับเพื่อนๆราคา10บาททุกไม้นะครับ นี่ครับหมูที่สั่งมานะครับรสชาตินะครับก็เป็นแบบ สไตล์แบบโบราณดั้งเดิมเลยนะครับเพื่อนๆจะมีความหอมตัวสามเกลอนะครับและหมูหมักนุ่มๆนะครับเพื่อนๆเป็นหมูเนื้อแดงนะครับผสมด้วยตัว หนังหมูมันหมูนะครับเพื่อนๆรสชาติจะออก หวานนิดๆนะครับแล้วก็มีความเค็มๆมันๆหอมตัวสามเกลอนะครับเครื่องเทศ แล้วก็กะทินะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดแล้วนี่ข้าวเหนียว หุงด้วยหวด ร้อนๆนี่ครับเม็ดสวยๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆข้าวเหนียวแบบนี้นะครับอร่อยมากๆนี่ครับถือแทบไม่ไหวเลยนะครับร้อนมาก กินกับหมูปิ้ง ฉ่ำๆอย่างเด็ดนะครับเพื่อนๆมากันอีกหนึ่งร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านนี้มีทั้งก๋วยเตี๋ยวและต้มเลือดหมูนะครับ อยู่ใกล้ๆกับร้านหมูปิ้งเมื่อกี้นะครับแต่อยู่ ข้างทางเลยนะครับวันนี้ไม่ต้องเข้าซอยนะครับเพื่อนๆเมนูของทางร้านนี้นะครับก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับน้ำใสก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะลูกชิ้นปลา หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น หมูนะครับเพื่อนๆเย็นตาโฟต้มยำ ร้านนี้นะครับก็เป็นต้มยำมะนาวสดนะครับเพื่อนๆทำสดๆใหม่ๆนะครับชามต่อชามนะครับเพื่อนๆและเครื่อง แน่นๆแถมราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ธรรมดา40บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆร้านนี้ก็ขายแต่เช้าเหมือนกันนะครับประมาณ 6:30 นนะครับน้ำซุปนะครับหอมละมุนกลมกล่อมพร้อมขายแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นก็จะมีทั้งเส้นบะหมี่กลมนะครับบะหมี่แบนเนี่ยเป็นเมนูเด็ดผมเลยนะครับตัวบะหมี่แบนมีทั้งข้าวต้มนะครับหรือว่าจะเป็นต้มเลือดหมูนะครับเพื่อนๆ ตัวเครื่องของต้มเลือดหมูเนี่ยก็จะมีทั้งเลือดกระเพาะไส้ตับหัวใจ แล้วก็ตัวหมูสับแบบก้อนๆนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดเลยครับ แล้วก็เลือดเด้งมากๆนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นตัวเมนูต้มยำพริกเผานะครับ เย็นตาโฟต้มยำ เย็นตาโฟนี่ก็เป็นแบบ โบราณนะครับ ซอสชมพูหอมๆนะครับเพื่อนๆ และที่สำคัญนะครับ มาถึงได้เหนื่อยนะครับ ตักน้ำในกระติกแบบนี้เย็นๆชื่นใจนะครับ ทานแล้วมันสดชื่นมากๆเลยครับเพื่อนๆ สำหรับเมนูแรกนะครับที่สั่งมานะครับ ก็เป็นบะหมี่เส้นแบนนะครับ แห้งนะครับเพื่อนๆ เป็นยำแห้งนะครับ เครื่องก็ดูครับเพื่อนๆ อันนี้คือรวมมิตรนะครับ พิเศษเครื่องนะครับ ก็ราคาที่ 50 บาท ดูเครื่องเน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆ จะมีทั้งหมูชิ้นนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ แบบรักบี้แบบกลมนะครับเพื่อนๆ คือกล้วย ลูกชิ้นกุ้งนะครับ นี่ครับเส้นแบนแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับเราไม่เน้นเส้นนะครับสำหรับวันนี้เราจะเน้นเครื่องแล้วกันนะครับเพื่อนๆพริกขั่วถั่วป่นนะครับ ตัวชูโรงของตัวก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่ทำได้ดีงามมากๆนะครับ หอมอร่อยนะครับ และตัวถั่วป่นๆละเอียดละเอียดนะครับ แล้วดูพริกขั่วนะครับเพื่อนๆหอมมากๆร้านนี้นะครับ ตัวน้ำส้มพริกดองนะครับ จะมีทั้งแบบป่นนะครับ เป็นพริกตำนะครับ แล้วก็ มีกระเทียมดองกระเทียมสดนะครับ ตำกับน้ำส้ม ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นพริกน้ำส้มแบบเป็นพริกขี้หนูซอยนะครับ เพื่อนๆ อย่างชอบเลยครับ เนี่ยครับ เส้น เหนียวนุ่มหอมๆซูดอย่างมันครับเพื่อนๆ ตัวเส้นแบนมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ คือเส้นเขาจะมีความหอมเหนียวนุ่ม
ไม่เป็นไรแล้วคนแล้ว รถพังซ่อมได้คนนี่สิ
สั่งเป็นเมนูแห้งนะครับ ร้านนี้ก็จะแถมน้ำซุปให้ต่างหากนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปมีความหอมหวาน ละมุนกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ น้ำซุปที่ได้จากการเคี่ยวนะครับ ต้มกับตัวกระดูกหมูทั้งเล้งทั้งขาตั้งหอมมากๆครับเพื่อนๆ และดูเครื่องนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ถ้าสั่งเป็นรวมนะครับ เครื่องมันจะแน่นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ มีทั้งลูกชิ้นแคะ ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลานะครับ คือกล้วยและหมูต้มเนี่ยอย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆ และเกี๊ยวเนี่ยให้เยอะมากๆ เกี๊ยวกรอบ หมูสับ แบบร่วนๆฟูๆสดๆใหม่ๆเนี่ยครับเพื่อนๆ อย่างแจ่มเลยครับเพื่อนๆ และคลุกเคล้ากับตัว พริกขั่วถั่วป่นสุด นี่ครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับ ชามนี้นะครับ ก็สั่งมาเป็นตัว เส้นเล็กยำแห้งนะครับเพื่อนๆชามนี้เลือกเครื่องมาเป็นตัวหมูสับกับไส้นะครับเพื่อนๆนี่ครับอิ่มจุใจกับหมูสับกับไส้เลยนะครับอย่างเด็ดครับร้านนี้ ดูหมูสับนะครับปั้นมาเป็นก้อนๆใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยครับชามนี้ก็ราคาที่50บาทนะครับเป็นพิเศษเครื่องนะครับเน้นๆเลยนะครับตัวหมูสับ ประมาณ 5-6 ก้อนนะครับและก้อนใหญ่มากนะดูตัวไส้นะครับเพื่อนๆไส้นี่ให้เยอะมากๆนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับเขาจะต้มไส้นะครับเปื่อยกำลังดีนะครับคือไม่เละจนเกินไปนะครับกำลังหนึบๆหนับๆเคี้ยวแล้วมันอร่อยมากและตัวน้ำซุปเนี่ยเข้าเนื้อ อย่างเด็ดครับเพื่อนๆราคาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ50บาทให้อย่างเยอะนะครับพิเศษนะครับบอกได้นะครับว่าจะพิเศษเส้นหรือพิเศษเครื่องนะครับ จริงๆนะครับทาน40บาทเนี่ยเครื่องก็แน่นแล้วนะครับเพื่อนๆมาซูดเส้นเล็กกันต่อนะครับเส้นเล็กนี่ก็ซูดมันซูดอร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับเพื่อนๆ หมูสับนะครับเขาจะหมักไว้ประมาณหนึ่งนะครับมันมีความ ฉ่ำตัวซอสนะครับแล้วก็ตัวเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆให้หอมขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆหมูสับเนี่ยลวกสดๆใหม่ๆชามต่อชามนะครับปั้นกันสดๆใหม่ๆเลยนะครับมันยิ่งทำให้หมูสับมันมีความนุ่มไม่กระด้างนะครับเพื่อนๆอย่างอร่อยครับเพื่อนๆและตัวเกี๊ยวให้เยอะมากๆราคา50บาทเครื่องแน่นๆอิ่มแน่นๆเลยครับเพื่อนๆก็สำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านโปรดของผมอีกหนึ่งร้านนะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยมีให้เลือกทุกอย่างนะครับและครบเครื่องมากๆมาทีไรนะครับ ที่ต้องทานนะครับคือตัวหมูสับปั้นก้อนๆแบบนี้แหละครับมันอร่อยมากๆครับเพื่อนๆยิ่งเอามาคลุกเคล้ากับพริกขั่วและถั่วป่นนะครับแล้วก็หอมตัวมะนาวสดๆโอ้โห มันอิ่มมันฟินมากๆเลยนะครับสำหรับชามนี้นะครับชุดนี้นะครับก็สั่งมาเป็นตัวเกาเหลาเลือดหมูนะครับเพื่อนๆ ตัวเครื่องของเกาเหลาเลือดหมูนะครับก็จะมีทั้งเลือด ชิ้นใหญ่ๆเด้งๆเลยนะครับแล้วก็ตัวหมูสับนะครับหมูชิ้น ไส้ตับ ปอด กระเพาะหมูนะครับ ครบเครื่องเครื่องแน่นๆนะครับในราคาธรรมดา40พิเศษ50บาทส่วนตัวข้าวนะครับก็ถ้วยละ5บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับดูตัวเลือดนะครับเพื่อนๆชิ้นหนาๆใหญ่ๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยดูครับโอ้โหเด้งอย่างเยลลี่ นี่นะครับ และราดไปด้วยตัวน้ำจิ้มสูตรพิเศษของผมเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับฉ่ำๆไปเลยครับ ชิ้นใหญ่มากๆครับเพื่อนๆ นี่ครับเด้งๆเป็นวุ้นเลยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวและเกาเหลาเลือดหมูนะครับ ร้านนี้นะครับจะอยู่ในซอยวัดสังฆทานนะครับ ตีนสะพานพระราม 5 นะครับ หากเพื่อนๆขับเข้าซอยเรื่อยๆนะครับ ตามถนนโยธานนทบุรีนะครับ เพื่อนๆวิ่งมาเรื่อยๆ ผ่านวัดสังฆทานนะครับ เจอแยกวัดสังฆทานให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงตามทางมาเรื่อยๆ เจอแยกวัดเขียนนะครับ ให้เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อนๆ เจอวัดตึกนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ให้ตรงมาอีกนะครับ ร้านนี้จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เลยวัดตึกมาประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวและเกาเหลาเลือดหมูร้านนี้นะครับ เปิดขายตั้งแต่ 6 โมงเช้า ไปจนถึงประมาณเที่ยงนะครับเพื่อนๆ หมดก็เก็บกลับบ้านนะครับเพื่อนๆ เครื่องนี่แบบแน่นๆ ให้เยอะแถมราคาถูกมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆจะใส่บาตรนะครับ ก็มาใส่ที่ร้านแกได้นะครับ พระก็จะเดินบิณฑบาตผ่านนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ ถึง 7 โมงจะมี 2 องค์นะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับแล้วนั่งชิมนั่งทานอาหารอร่อยๆ อิ่มบุญ อิ่มใจ หนักพุงสบายกระเป๋าตามสโลแกนช่องผมเลยนะครับเพื่อนๆ กินทั้งทีมันก็ต้องกินของอร่อยนะครับ และราคานะครับก็ต้องราคาเบาๆ แต่อิ่มแบบจุกๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ หมูสับอย่างดีครับเพื่อนๆ ดีงามมากๆ หมักจนแบบตัวเครื่องเทศต่างๆมันเข้าเนื้อนะครับ และลวกสดๆใหม่ๆ มันจะได้แบบนุ่มๆนะครับเพื่อนๆไม่หยาบกระด้างอย่างอร่อยเลยครับ น้ำซุปนี่หวานหอมตัวกระดูกหมูนะครับ เคี่ยวจนน้ำซุปใสแบบนี้ซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับ ครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็ทานอาหารอร่อยนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศชาวบ้านชาวบ้านนะครับ เพื่อนๆ อย่างอบอุ่นเลยนะครับ อาหารรสชาติดีนะครับ เพื่อนๆ เครื่องแน่นๆ ราคาเบานะครับ หนักพุงสบายกระเป๋านะครับ มีน้ำยาอุทัยเย็นๆ บริการฟรีนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ ครับ และสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ